คุณผู้ชมครับไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า หน่อยนะครับตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังระบาดอยู่ไม่ใช่แค่ในบ้านเราแต่ก็ทั่วโลกที่สถานการณ์ก็ยังหนักนะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของเด็กๆนะครับที่อาจจะไม่มีความพร้อมแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการขาดแคลนสารอาหารครับล่าสุดทางยูนิเซฟก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อที่จะระดมทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ขาดสารอาหารรุนแรงครับซึ่งจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กๆในอนาคตนะครับ ทุกวันนี้ครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรงต่อเนื่องครับอาจจะทำให้เรามองข้ามวิกฤตอื่นๆไปนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ายังมีเด็กส่วนหนึ่งครับที่เผชิญกับภาวะการขาดสารอาหารรุนแรงเฉียบพลันซึ่งส่งผลเสียอย่างถาวรต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กๆนะครับโดยองค์การอนามัยโลกชี้ว่าภาวะขาดสารอาหารเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีเกือบครึ่งหนึ่งทั่วโลกครับ มีการประมาณการกันว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีกว่า สอง ล้านคนทั่วโลกที่เสียชีวิตจากโรคขาดสารอาหารรุนแรงเฉียบพลันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ขณะที่ในคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคลิปของคุณชาคริตแย้มนามก็ร่วมกับทางยูนิเซฟครับในโครงการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ขาดสารอาหารรุนแรงเฉียบพลันโดยระบุว่าทุกวินาทีมีเด็กหนึ่งคนที่ต้องเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคขาดสารอาหารรุนแรงเฉียบพลันในฐานะพ่อรู้สึกเป็นห่วงเด็กๆพวกเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและทุกคนสามารถหยุดความสูญเสียนี้ได้ด้วยหนึ่งทางออกง่ายๆคืออาหารบำบัดฉุกเฉินที่ทำจากถั่วลิสงบดผสมกับแร่ธาตุและวิตามินที่จำเป็นต่างๆครับ อาหารบำบัดฉุกเฉินนี้จะช่วยฟื้นฟูร่างกายและทำให้เด็กๆหายป่วยได้ในที่สุด ทางยูนิเซฟก็เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมทุกท่านมาช่วยกันต่อลมหายใจให้กับเด็กๆวิธีการง่ายๆครับเพียงแค่การบริจาคเงินสามร้อยบาทซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกวันละสิบบาทนะครับก็จะช่วยให้ทางยูนิเซฟสามารถจัดส่งอาหารบำบัดฉุกเฉินไปให้เด็กๆได้ถึงยี่สิบสี่ซอง วิธีการก็ง่ายๆครับเพียงแค่คุณผู้ชมพิมพ์ ที แปด แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่หมายเลข สี่เจ็ดหนึ่ง สองสามศูนย์ศูนย์ นะครับเพื่อบริจาคสามร้อยบาทหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของยูนิเซฟก็ได้ครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิเซฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ไชลด์ นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญ แล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กมากๆนะครับ โดยในภาพรวมเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่าห้าปีกว่าสองล้านคนทั่วโลกเสียชีวิตจากโรคนี้ฮะขาดสารอาหารรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเราอย่าปล่อยให้เด็กๆต้องเสียชีวิตในขณะที่เรานั้นสามารถที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้นะครับทุกๆการบริจาคสามร้อยบาทยังได้รับกล่องใส่หน้ากากอนามัยลายพี่หมีเป็นของที่ระลึกด้วยนะครับหนึ่งกล่องนะครับก็จะได้รับไปกับการบริจาคทุกๆสามร้อยบาทนะครับ